ช่องบกหรือสามเหลี่ยมมรกตอยู่ในพื้นที่รอยต่อประเทศไทย ลาว และกัมพูชา พื้นที่ตั้งอยู่ที่อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ทัพไทยทูเดย์สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปทำความรู้จักกับช่องบกกันครับ ช่องบกซึ่งอาจไม่คุ้นหูสำหรับคนรุ่นใหม่ แต่สำหรับประวัติศาสตร์ชาติไทย ช่องบกคือชื่อที่จารึกความกล้าหาญความเสียสละของทหารไทย พื้นที่นี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของสามเหลี่ยมมรกตรอยต่อชายแดน 3 ประเทศ ไทย ลาว และกัมพูชา ครอบคลุมพื้นที่ 12 ตารางกิโลเมตร ที่นี่นะครับไม่ใช่แค่จุดท่องเที่ยว แต่เป็นสมรภูมิที่เคยเดือดพล่านด้วยไฟสงคราม ย้อนกลับไปเมื่อปีพศ 2528 ถึงพศ 2530 ช่องบกกลายเป็นสมรภูมิที่สำคัญของทหารไทยที่ต้องเผชิญหน้ากับกองทัพเวียดนาม ซึ่งยึดครองกัมพูชาหลังโค่นล้มเขมรแดงในปีพศ 2522 เวียดนามส่งกองกำลังลุกเข้ามาในชายแดนไทยบริเวณช่องบก อ้างสิทธิ์ในพื้นที่ที่ยังไม่มีการแบ่งเขตชัดเจน การลุกล้ำนี้นะครับไม่ใช่แค่การยึดพื้นที่ แต่เป็นภัยคุกคามต่ออธิปไตยของชาติไทย กองกำลังสุรนารีของไทย ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ชายแดนภาคอีสาน ถูกส่งเข้าปฏิบัติหน้าที่ทันที สภาพภูมิประเทศของช่องบก เป็นป่าทึบและเทือกเขาพนมดงรักที่สูงชัน เต็มไปด้วยทุ่นระเบิดที่ฝังไว้ตั้งแต่ยุคสงครามครับ การสู้รบจึงยากลำบาก และช่องบกกลับมาเป็นข่าวอีกครั้ง เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 จากเหตุปะทะระหว่างทหารไทยและกัมพูชา ในพื้นที่พิพาทที่ยังไม่มีการแบ่งเขตแดนชัดเจน การปะทะในครั้งนี้เริ่มจากทหารกัมพูชา ขุดคูยาว 650 เมตร เพื่อตั้งจุดตรึงกำลัง ซึ่งทหารไทยมองว่าละเมิดข้อตกลง MOU 43 การเจรจายุติได้ใน 10 นาที โดยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ แต่เหตุการณ์นี้นะครับสะท้อนว่าช่องบกยังคงเป็นจุดเปราะบางที่พร้อมปะทุได้ทุกเมื่อครับ